622 attacks were triggered across.
Frost!
สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ เกม
Get switched on. We gotta move now!
Call of Duty Modern Warfare 3 นะครับ นี่จะเป็นฉากแรกนะครับของเกมนี้นะครับ โอเค เราจะไม่รอช้านะ จะเปิดประตูไป สู่โลกกว้าง มาตกลงมาจากท้องฟ้าลงมาทุ่งข้าวสาลีและ บูมจะเป็นโกโก้ครั้นซ์ นะครับ reload
Jammer's 500 meters north. We'll leg it from here.
โอ เค
Let's go!
let's go
It's truck, you up? We're good.
ผมต้องขออภัยในความแหลกด้วยนะครับ หรือความกากของภาพนะ เพราะว่าของผมไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะครับ โอเค หรือใครใจดีนะครับบริจาคตังมาสัก 10,000 20,000นะให้ผมอัพคอมนะ โอเค ได้เลยนะอันนี้ได้นะ ติดต่อทาง DM เลยนะ โอเค เรียนแตกเรียนแตก
Friendlies, hold your fire!
แตก
That means don't shoot him, Grinch.
ดิ้ ง
No shit.
เฮ้ยยัง อันนั้นนี่อย่าไปยิงพวกมันนะนี่เพื่อนเรานะโอเคข้างหน้าก็จะเป็นฝูง people นะ
Eyes on the exchange! Left side, dead ahead!
ถ้าสนใจนะ แต่ people นะเรา นะโอเคมันบอกให้ กด3เพื่อใส่ zoom dot นะหรือว่า scope นี่เองนะโอเค ไม่ใส่นะใส่แม่งปวดตาถอดออก
Same as before. Burn the jammer, kill the bad guys.
Heads up, bird incoming!
โอเคนะนี่ก็เพื่อนของเรานะครับ
Get off the street! Go right! Go right!
แซนแมนนะครับในภารกิจนี้นะครับเราก็ต้องไปที่ตึก Gaming Tower นะครับเพื่อไปทำลายเสาอากาศอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับส่งสัญญาณอะไรก็ไม่รู้นะ โอเค
Grinch, truck, hold here till my signal. Frost, with me.
ตามบท ถอยหลังถีบด้วย โชว์เสาแก่แม่ไม้ ขึ้นไป ไหนแพลก เฮ้ยตรงนู้นมีตรงนู้นมี2ตัว3ตัววิ่งมาทำไมครับวิ่งมาทำไมครับ นี่ก็จะเป็นปืน XM 25นะครับ เป็นปืนยิงระเบิดนะ ไปเลย โย
Maintain the timeline.
่
We need to hit the exchange.
ยิงก่อน เอาเลยเดี๋ยวยิงตายไปแล้วเนี่ย
Multiple voices. Alley behind the door. Frost, toss a 9-bag.
อันนี้ให้กด Q นะเพื่อปาระเบิดแสงนะแต่เราไม่ปานะยิงแม่งเลย
Move! Move! This route should take us back onto Wall Street.
บันได เขามี ทางขึ้นลงบันไดนะแต่ผมชอบขึ้นตรง
Jammer's not far.
นี้นะ
Watch the windows and doors. Double check the shadows.
มันเท่ดี
Truck, you getting anything on your comms?
เป็นไง
Hold up. Quiet.
Jammer's got us in the dark. Store below.
บู๊เลยครับ บอกลาลูกเมียหรือยัง
Take up Overwatch while we clear the store. I'm on it. Contact!
นะ
Take cover!
ต้องยิงดักไปก่อนเลย กดจีเพื่อปาระเบิด เอาโกคันไปแดก เอาปากลับมาไหมวะ เอ๊ะ ไม่ได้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  อ่ะ ให้หนึ่งลูก ไป บอกลาลูกเมียหรือยัง โอเคนะครับ ไปกันเลยนะฮะ ข้างหน้าก็จะมีฝูงไก่อยู่นะ ซึ่งเราก็จะยิงมันเหมือนเดิม อ่ะ กระตุกอ่ะกระตุก
They're dug in. Frost, get on the XM25 and flush them out.
เรารับบทเป็นฟอร์ดนะ พูดไปยังวะ น่าจะยัง โอเค มีเพื่อนเรา ก็ยิงแม่งเลย ยิงไม่ตี ไปดีกว่านะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น กระสุนนะฮะ มาเติมกันโอเค เราก็จะไปชั้นบนนะ
Trading floor.
ชั้นบนก็จะมีฝูง people อีกตามเคยนะก็ กำจัดมันไปให้หมด ไหนสัตว์ใครอีโมออกมา อีโมเหรออีโมเหรอฮะ เดี๋ยว แอบก่อน ไล่ตายหนึ่ง อีโมเหรอ อีโมเหรอ อีโมเหรอฮะ ชอบฟังเพลงวงอะไร ฮะจัสตินเหรอจัสตินเหรอ จัสติน ชอบเพลงวงอะไรเอ้าจะสัมภาษณ์มาใครยิงวะ อี เราขึ้นไปข้างบน นี่ก็จะมีฝูง people ออกมาหนึ่งกลุ่มก้อนนะแล้วก็ จัดการให้มันไปหนึ่งลูก เป็นสินน้ำใจนะโอเค ต่อข้างบน ข้างบนก็จะมี ผงโกโก้ครั้นซ์นะครับหกลงมา
It's up on the second tier.
ยิงแม่งเลยนะ ไปหยองครับ เฮ้ยอะไร อีโมอีโม
Put thermite on the jammer's power supply.
อีโม
We'll cover.
ระเบิด เอาไปโกโก้ครั้นซ์สำเร็จรูป หนึ่งลูก สองลูก เจอระเบิด เอาใหม่ เริ่มสกาย โอเคนะฮะ
Keep moving. The jamming system, it's up on the second tier.
รู้นะว่าต้องมา
Frost, put thermite on the jammer's power supply. We'll cover.
ให้เรา cover นะ เราไม่ cover นะ เพราะเรามันสายบูนะฮะ เฮ้ยจะ อะไร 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 ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก เคลียร์แล้วนะ ก็ไปโกโก้คัน โกคันชนิด ต้มยำกุ้งนะฮะ โอเค โกกันไปแดก ตูม เฮดโดโกโก้คันเลยนะ แล้วก็จะมีพวกไก่ออกมานะจาก ข้างบนนะ โอเค เราก็ต้องใช้ซูมหลังดอทให้เป็นประโยชน์นะ
Roger 01. All systems are operational. We're sending a Black Hawk to your location for exfil. ETA 3 minutes.
Roger, standing by.
อุ้ยโอ้โห
ISR is back online.
สาด
We are detecting multiple hostiles on the rooftops in your area.
เดี๋ยวสิ
You now have OPCON on a fully armed Predator.
Frost, establish an uplink with the Predator and buy us some time.
นะปั๊บ มันจะมีเครื่องบินมา เมื่อไหร่เครื่องบินจะมาวะ โอเคเครื่องบินเอ้ากดผิด ยิงต่อดีกว่านะ อ้าวมาพอดีเลย
Hind incoming! Knock it out of the sky!
นะปิ้ว โกโก้ครั้น บุ้ม จุด RPG มีฮอฝั่งเรานะไม่ต้องไปกลัวนะ ก็ วิ่งไปเลย โอเคว้ากระโดดตึ๊บ โอเค เราก็จะมาอยู่กับ M134 นะ แถวบ้านเรียกว่าแกตลิงนั่นเอง
Metal 01, stand by for new mission directive. Over.
ก็ยิงแม่งเลยนะ
We have multiple Russian warships near our ports. We sent the SEALs to assault the command vessel. Proceed to New York Harbor to assist.
ไม่มีเสียงเครื่องซักผ้าเลย
Metal 01, be advised, we're seeing multiple enemy rotor wings in your airspace.
Enemy bird incoming!
เฮ้ยมันล็อกเป้าแล้ว
Stay on him!
อะไรอะไรตายไป
Down that Russian bird!
Tally target right side high.
นี่ก็เป็นเครื่องบินของพวก อีโมนะ
We're taking heavy fire!
ยิงแม่ง
Taking evasive action.
อีโมหน่อย อีโมใช่ไหม
Enemy bird is
อีโมก็ สู่ความเบื้องว้างเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะ เวิ้งว้างอันไกลโพ้น จากระเบิดตะการตา
Keep scanning your sectors. I think we lost them! Shit!
เฮ้ยมาไงวะ
All right, hold on. Banking left.
He's behind the building! Behind the building! Frost, can you get a beat on him? Fire!
มันไม่ตกทีเนี่ยตกที ตกสักที ตกตกตก เรียบร้อยนะ นั่นไงว่าแล้วมันต้องมาชน ปืนตกไปแล้วนะเสียดายปืนมาก เครื่องบินเราก็จะตกลงไป สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะ ไม่ตกหรอกระดับพระเอกใช่ไหม ตกนะ
Torque feels okay. Tail rotor effective.
โอเค
Hydraulics holding. Collective and pitch set.
จบยัง
Fuel 70%.
This is Overlord, this is 01. We are en route to the harbor. Over.
Roger, 01. The skies are clear.
นะ
Good luck. Out.
คุณรักโอเคนะฮะก็จบไปนะครับกับฉากแรกนะครับ โอเคแล้วก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ